สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า กับการเปิดตัวที่หลายคนมองว่าอาจจะเปลี่ยนเกมของวงการแล็ปท็อปไปเลย นั่นก็คือ MacBook Air เอ็ม โฟร์ ครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดสเปคธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือการที่ Apple กำลังจะลบคำว่าต้องยอมหรือประนีประนอมออกไปจากแล็ปท็อปรุ่นเริ่มต้นของตัวเองแล้ว และถ้าอยากจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะฮะ นี่คือประโยคที่บอกทุกอย่างได้ดีที่สุด การอัปเกรดผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าที่สุดในรอบหลายปี เดี๋ยวเราจะมาดูกันฮะว่าทำไมคำพูดนี้มันถึงไม่ได้เกินจริงเลยแม้แต่น้อย โอเค มาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลย เรื่องของการตั้งมาตรฐานใหม่ คือนี่มันไม่ใช่แค่การเพิ่มความเร็วเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่มันเหมือนกับว่า Apple ออกมาบอกเลยว่า เออ เรารู้เราได้ยิน โดยเฉพาะเรื่องสเปคพื้นฐานที่คนบ่นกันมาตลอดว่าต้องยอมยอมกันไป แต่ครั้งนี้คือการขีดเส้นใหม่เลยว่าแล็ปท็อปสำหรับทุกคนน่ะ มันควรจะเป็นยังไง แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมด คำตอบก็คือ การปฏิวัติด้วยชิป เอ็ม โฟร์ นี่แหละครับ พลังของชิปตัวนี้ไม่ใช่แค่เร็วขึ้นนะฮะ แต่มันคือรากฐานที่มาปลดล็อกทุกอย่างที่เรากำลังจะเห็นใน Air รุ่นนี้เลย อ่ะ ลองมาดูตัวเลขกันหน่อยดีกว่านะฮะ จะเห็นเลยว่า เอ็ม โฟร์ ไม่ใช่แค่เร็วขึ้น แต่มันทิ้งห่าง เอ็ม สาม ตัวเก่าไปเลยนะฮะ แล้วที่เด็ดกว่าคือทิ้งคู่แข่งอย่าง Intel ไปเกือบครึ่งต่อครึ่งเลย นี่แหละครับที่เรียกว่าก้าวกระโดดของจริง และถ้าเกิดเราทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันล่ะ ไอ้เจ้าตัวเลขบวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ มันบอกเราว่าพลังในการประมวลผลแบบ multi-core เนี่ย มันสูงกว่า เอ็ม สาม อย่างเห็นได้ชัดเลย พูดง่าย ๆ คือการเปิดหลายโปรแกรมสลับไปมาหรือทำงานที่มันซับซ้อนขึ้น จะรู้สึกเลยว่ามันลื่นไหลกว่าเดิมมากครับ แล้วก็นะฮะ มาถึงจุดที่แบบ โห ไม่น่าเชื่อเลย คือ เอ็ม โฟร์ ที่ไม่มีพัดลมระบายความร้อนเนี่ย กลับทำงานบางอย่างได้เร็วกว่า MacBook Pro เอ็ม ทรี Pro ที่มีพัดลมซะอีก มันโชว์ให้เห็นเลยว่าการจัดการพลังงานกับการออกแบบของ Apple นี่มันไปถึงขั้นไหนแล้ว สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วพลังที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เอาไปใช้อะไรได้บ้าง คำตอบมันซ่อนอยู่ใน Neural Engine นี่แหละครับ ที่มันเร็วขึ้นกว่า เอ็ม วัน ถึง สาม เท่า แปลว่าอะไร แปลว่าฟีเจอร์ เอ ไอ ที่อยู่ในแอปต่างๆ อย่างการลบของออกจากรูป หรือการถอดเสียงจากวิดีโอ มันจะทำงานได้เร็วขึ้น ฉลาดขึ้น แบบคนละเรื่องเลย แน่นอนว่าแรงอย่างเดียวมันไม่พอ ทีนี้มาดูอีกครึ่งหนึ่งของเรื่องราวที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องราคาและความคุ้มค่าครับ เพราะนี่คือไม้เด็ดที่ Apple ใช้พลิกเกมในตลาดแล็ปท็อปครั้งนี้เลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ คือมันเป็นราคาเริ่มต้นที่สวนทางกับความแรงที่ได้มาเลยนะคะ เพราะมันถูกกว่าตอนเปิดตัว เอ็ม สาม ซะอีก นี่มันไม่ใช่แค่การลดราคาธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า Apple อยากให้ MacBook Air เป็นตัวเลือกที่เข้าถึงง่ายและน่าสนใจที่สุดในตลาด ถ้าเมื่อกี้คือหมัดแยบนะฮะ สไลด์นี้คือหมัดน็อกเลย การที่ทุกรุ่นเริ่มต้นที่ RAM สิบหกกิกะไบต์ เนี่ย มันคือการปิดตำนาน RAM แปดกิกะไบต์ ที่เป็นจุดอ่อนที่คนบ่นกันมานานมาก นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยฮะทำให้ เอ็ม โฟร์ Air เนี่ยพร้อมใช้งานไปอีกยาวๆเลย แต่ว่ามันก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่ต้องรู้กันไว้นะคะ เพื่อจะได้ตัดสินใจได้ดีที่สุด นั่นก็คือความเร็วของ S S D ในรุ่นเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ เนี่ย มันจะช้ากว่ารุ่น ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ นะคะ เหตุผลมันก็ง่าย ๆ เลย คือมันใช้ชิปแค่ตัวเดียว เทียบกับรุ่น ห้าร้อยสิบสอง ที่ใช้ สอง ตัว เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องย้ายไฟล์ใหญ่ ๆ บ่อย ๆ นะคะ การขยับไป ห้าร้อยสิบสอง ก็เป็นอะไรที่น่าคิดเหมือนกัน โอเค นอกจากเรื่องความแรงกับราคาที่แบบว้าวมากๆแล้วเนี่ย ประสบการณ์ใช้งานในชีวิตประจำวันก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ในหัวข้อนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเกรดมาให้บ้าง ในที่สุดเฮกันได้เลยฮะ ฟีเจอร์ที่คนเรียกร้องมากที่สุดมาแล้ว ตอนนี้เราต่อออก สอง จอได้แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องพับฝาเครื่องลงแล้วด้วย โอ้โห นี่มันปลดล็อกการทำงานแบบหลายจอของจริงเลย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ ที่มาช่วยเติมเต็มให้มันดีขึ้นไปอีก มีทั้งสีใหม่ Sky Blue ที่สวยมาก กล้องหน้าก็อัปเกรดเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล มี Center Stage ด้วยนะ Feeling การพิมพ์คีย์บอร์ดก็รู้สึกว่ามันแน่นขึ้น แล้วก็แบตเตอรี่ที่ยังอึดเหมือนเดิม สูงสุด สิบแปด ชั่วโมง เอาล่ะ มาถึงคำถามสำคัญที่สุดแล้วล่ะฮะ ตกลงแล้วใครกันแน่ที่ควรจะซื้อ แล้วถ้ามีเครื่องเก่าอยู่เนี่ย ควรอัปเกรดไหม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในส่วนนี้เลยค่ะ ผมว่าคำถามนี้ต้องอยู่ในใจหลายคนแน่ ๆ ตกลงฉันควรอัปเกรดไหมเนี่ย อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะคะ เดี๋ยวไปดูแผนผังการตัดสินใจในสไลด์ต่อไปกันเลย สรุปง่ายๆ แบบนี้เลยฮะ ถ้ายังใช้ Mac รุ่น Intel หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง อยู่ อันเนี้ยคืออัปเกรดเถอะครับ คุ้มมาก เปลี่ยนแล้วเห็นผลชัดเจนสุดๆ แต่ถ้าเพิ่งซื้อ เอ็ม สาม ไปอืมอาจจะยังไม่ต้องรีบก็ได้นะฮะ ยกเว้นเสียแต่ว่าเรื่องต่อ สอง จอเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นจริง ๆ และสุดท้ายสำหรับใครที่กำลังจะซื้อ Mac เครื่องแรก ไม่ต้องคิดเยอะเลยฮะ นี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดในตลอดตอนนี้แล้ว แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะฮะ เรามีโบนัสพิเศษมาฝากกันด้วย เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ในการดูแลแบตเตอรี่ เพื่อให้ MacBook ไม่ว่าจะเครื่องใหม่หรือเครื่องเก่าเนี่ย อยู่กับเราไปได้นานที่สุดครับ เคล็ดลับพวกนี้นะคะทำตามไม่ยากเลย แต่ช่วยได้เยอะมากจริง ๆ ลองเปิดใช้การชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ดู แล้วก็พยายามอย่าใช้เครื่องของเราเป็น power bank ให้คนอื่นบ่อยๆ อย่าทิ้งเครื่องไว้ในรถร้อนๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ อย่าชาร์จคาไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา ถ้าไม่ได้ใช้นานๆ ก็ให้แบตมันเหลือสักครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดีเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การที่ Apple รวมเอาทั้งความแรง ความคุ้มค่า และก็ฟีเจอร์ที่คนอยากได้มาไว้ด้วยกันแบบนี้ มันทำให้ MacBook Air เอ็ม โฟร์ กลายเป็นแล็ปท็อปที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วหรือยัง หรือว่านี่เป็นแค่การแก้ปัญหาเก่าๆ เพื่อที่จะเปิดทางไปเจอกับโจทย์ใหม่ๆ ที่ท้าทายกว่าเดิมในอนาคตกันแน่